สวัสดีนักเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การอัปเดต อี เอ นะครับ ของ อี เอ Avatar เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ฝากท่านใดที่ อยากจะใช้นะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมี ข้อแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการใช้ อี เอ เวอร์ชัน Avatar ตัวนี้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับ บางท่านอาจจะ เอ่อ เป็นข้อควรระวัง ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ เอ่อเกี่ยวกับ Magic Number นะครับ เพื่อนๆครับ Magic Number นะครับ เอ่อให้เพื่อนๆระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ ที่ใช้เอ่อ อี เอ Dashboard นะครับ เพื่อนๆครับ กระดานกระดานเทรดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆครับ เอ่อกระดานเทรด จะปิดทุกคู่นะครับที่อยู่บนกระดานนะครับ เอ่อบางครั้งเพื่อนๆเทรดทองคำหรือเทรด เอ่อ บิตคอยหรือเทรดน้ำมันอยู่นะครับ ก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ หากจำเป็นจะต้องใช้นะครับ เอ่อกระดานแดชบอร์ดร่วมกับเทรด เงเอ่อเทรดทองคำนะครับ หรือเทรดน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆไปตั้ง อี เอ ที่เทรดทองคำ หรือเทรดน้ำมันหรือเทรดบิตคอยนะครับ ให้ Magic Number เป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ นะครับ แนะนำเลยนะครับ Magic Number ที่ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ไม่ใช่ศูนย์ เพราะเพราะฉะนั้นกระดานเทรดก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ เอ่อทองคำหรือบิตคอยที่เราเราเทรดนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้คือคือคือข้อระมัดระวังนะครับ ขอแนะนำประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆ เอ่อไม่ตั้ง เอ่อเพื่อนๆเทรดทองคำด้วยแล้วมาเทรดกระดานเทรดของคู่เงินนะครับ เพราะว่าคู่ไอ้กระดานเทรดนี่เป็นของคู่เงินนะครับ เพื่อนๆครับ เอ่อ อี เอ กระดานเทรดจะไปปิดทองคำด้วย เพราะฉะนั้น ให้เพื่อนๆตั้ง Magic Number ที่เทรดทองคำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เลขศูนย์เท่านี้เองครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็จะไม่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการ cut loss ตัดออเดอร์นั่นเองนะครับ ครับ อันนี้นี้คือ ข้อระวังข้อแรกนะครับ เพื่อนๆครับ เรื่อง Magic Number นะครับ ข้อระวังข้อที่สองครับเพื่อนๆครับ มีข้อแนะนำข้อที่สอง ก็คือ การ ใช้ template นะครับ เพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาให้ข้อระมัดระวังดังนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆ สมมุติว่า ที่ดาวน์โหลดไปนะครับ ผู้พัฒนาก็จะทำ template ไปให้นะครับ ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆเอ่อมาที่ ตั้งค่า Expert นะครับ คลิกขวา Expert นะครับ คุณสมบัตินะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่มตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ทุกครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ว่าเทมเพลตนี้นะครับยังจำค่าเดิมอยู่ แล้วก็ไม่ใช่ค่า อี เอ ตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆกด ตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าใหม่หมายความว่าเป็นจะได้เป็นค่าที่ผู้พัฒนาตั้งให้ให้ไว้ไว้ไว้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ตอบตกลง เมื่อตอบตกลงเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆบันทึกเทมเพลตอีกครั้งหนึ่งนะครับ บันทึกเทมเพลต บันทึกเป็นชื่ออะไรก็ชื่อเดิมนะครับเพื่อนๆครับ ชื่อเดิมอย่างเช่น E ตัวนี้เทมเพลต Silver Trend Line ก็ชื่อเดิมครับ บันทึก ใช่นะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้เทมเพลต ที่ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเป็นค่าไหนที่ เอ่อที่จะใช้นะครับ เมื่อบันทึกไปแล้วครั้งต่อไปเอ่อผู้ใช้ก็มั่นใจแล้วนะครับว่าเทมเพลตของเราได้ค่าที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ trailing ระบบ ตัดกำไรหรือต่างๆนะครับ ก็จะได้ค่าใหม่นะครับที่ผู้พัฒนา ให้ไปนะครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าสิ่งที่ให้ไปนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเพื่อนๆลงจะลง อี เอ ใหม่นะครับ หรือลง อี เอ ที่อัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆลบ อี เอ เก่าทิ้งทั้งหมด แล้วก็เทมเพลตทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ผู้พัฒนาเวลาอัปเดต ผู้พัฒนาจะอัปเดตเทมเพลตให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ เทมเพลตที่ที่ให้ไปนะครับ จะอัปเดตให้ด้วยนะครับ และตอนนี้ก็มีเทมเพลตใหม่ขึ้นมาชื่อว่าเทมเพลต Dynamic นะครับ ซึ่งผู้พัฒนาก็จะแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือ อี เอ Dynamic สิบ นั่นเองนะครับ ก็ทำไว้ทุกตัวนะครับ ก็จะได้เทมเพลตเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆครับ อ่า นะครับ วันนี้ จะพูดถึง อี เอ Dynamic นะครับ สิบ นะครับ ซึ่งเป็น อี เอ ตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ เป็น อี เอ ที่ผู้พัฒนาเคยพูดถึงครั้งที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าดูแล้วไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรเลยครับ ด้าน Information ทางด้านขวามือก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผู้พัฒนา สาธิตในคลิปที่แล้วก็ ก็ตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมลืม อี เอ ตัวนี้ไปได้ในเมื่อเป็น อี เอ ที่ ผู้พัฒนาคิดว่าสุดยอดนะครับ อี เอ ตัวนี้ครับ จึงได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆครับปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว ปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะก็จะได้เป็นตัวใหม่ตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ได้ได้เลื่อนมาจากตรงนี้นะครับจากตรงนี้เลื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ปรับรูปหน้าตาใหม่นะครับเอาผู้พัฒนาลองเทรดดูนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งค่าใหม่นะครับตั้งค่าใหม่ขออภัยนะครับ เอ่อออกรัวเลยปิดนะครับ เอ่อปิดนี้ จะหน้าตา ดูดีกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆครับปรับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เกริ่นเบื้องต้นนะครับ อี เอ ตัวนี้ ใช้ในการเทรดข่าวนะครับเพื่อนๆครับ ที่เพื่อนๆหา อี เอ ที่จะใช้เทรดข่าว อี เอ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เออใช้งานอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ หลายคนอาจมองข้ามนะครับ ตอนนี้ก็ก็ได้เพิ่มตัวนี้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ด้านนี้ได้ ได้ได้เพิ่มเอ่อ ให้ดูภาพรวมของคู่เงินนะครับ pending ก็ก็ก็บอกให้นะครับ buy sell จำนวนเท่าไหร่นะครับ order total ก็บอกให้แล้วนะครับเพื่อนๆครับก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ จริงๆแล้วผู้พัฒนาลืมจริงๆนะครับที่จะพัฒนาตัวนี้นะครับ ดูต่อนะครับเพื่อนๆครับ อลองลองเทรดดูนะครับ buy sell นะครับ ข้อดีของ อี เอ ตัวนี้นะครับอันดับ ข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ โอ้เดี๋ยวเอาทีละเอาทีละตัวครับขออภัยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นไม่ชัดนะครับ ขอเทรด buy อย่างเดียวนะครับอ่าเทรด buy นะครับ ด้านล่างเป็น เอส แอล ข้างบนเป็น ที พี นะครับตั้งไว้ชัดเจนนะครับ เหมาะสำหรับการเทรดข่าวนะครับ สมมุติผู้พัฒนา เอ่อเทรดลักษณะนี้นะครับ แล้วสมมุติว่า stop loss ที่ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ หากต้องการเลื่อน stop loss นะครับก็ทำได้โดยการกดปุ่มตรงนี้ครับปุ่ม remove นะครับเพื่อนๆครับ ก็ออกสีน้ำเงินขาวชัดเจนนะครับเพื่อนๆครับกด เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับสังเกตดูเส้น เส้น stop loss นะครับจะเลื่อนตามนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับเลื่อนเลื่อนตามไปแล้วหนึ่ง step นะครับ กดอีกครั้ง กดอีกครั้งก็เลื่อนตามลักษณะนี้ครับ ก็อำนวยความสะดวกเพื่อนๆไม่ต้องมาขยับนะครับให้กดปุ่มตรงนี้เลื่อนตามราคาไปเลยนะครับ หากกรณีที่เราปิดกำไรก็กดรัวๆให้ตามเส้นราคาไปเลยลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็จะ สะดวกรวดเร็วนะครับ ประการที่สองที่ ที่ใช้ในการเทรดข่าวนะครับสำหรับนักเทรดเดอร์ขาลุยนะครับ ก็คือต้องการออกออเดอร์รวดนะครับ คืออยากเทรดเยอะๆนะครับ แล้วก็ปิดกำไรเร็วๆนะครับ เก็บสั้นนะครับ ก็จะมีเมนูตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า number trade นะครับ number trade ตัวนี้ number of trade นะครับผู้พัฒนาจะลองตั้งเป็น สิบ ดูนะครับเพื่อนๆครับอลองตั้งเป็น สิบ ดูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิบ นะครับ ตอบตกลงผู้พัฒนาเล็งแล้วว่ายังยังขึ้นอยู่นะครับ กด buy ครับ โอ้โหรัวเลยนะครับ <laughs> เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับออเดอร์ที่เกิดขึ้นจะมี สิบ ออเดอร์ครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ สิบ ออเดอร์ เมื่อต้องการเลื่อนนะครับ เอส แอล ของทั้ง สิบ ออเดอร์นะครับ ก็สะดวกสบายง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็มากดตัวเดิมนะครับที่เมนูด้าน buy ด้านล่างนะครับ กดเลยครับ เดี๋ยวนะครับกด ขออภัยครับ กดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เอส แอล กดครั้งเดียวนะครับ เอส แอล ก็จะเลื่อนไปทั้งทั้งสิบตัวเลยนะครับเพื่อนๆครับ เอส แอล ก็จะเลื่อนไปพร้อมกันทั้งสิบตัวเลย กดอีกครั้งครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เพื่อนกดครั้งเดียวแต่ เอส แอล เลื่อนไปยาวเลยนะครับเพื่อนๆครับ ลักษณะนี้หมายความว่าถ้าเราได้กำไรก็เหมือนกับการทำ break even ให้ออเดอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะรวดเร็วกว่า อี เอ ตัวอื่นนะครับ จะรวดเร็วกว่า อี เอ ตัวอื่น เยอะเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะปิดรวบนะครับ ก็เพื่อนๆก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ คือปิดทีเดียว สิบ ออเดอร์เลยนะครับ ก็กดได้เลยนะครับเพื่อนๆครับถ้ามีหลายออเดอร์ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับเพื่อนๆครับ ในลักษณะนี้นะครับคือการเทรดข่าวนะครับ เอาอีกกรณีหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ แนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ เอ่อมันจะมีเมนูอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ชื่อว่า Auto Trailing Stop นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆครับ โดยปกติแล้วให้ตั้ง ให้ตั้งไว้ ในระยะที่คิดว่าได้กำไร หรือ break even ที่เหมาะสมนะครับเพื่อนๆครับ อย่างเช่น เพื่อนๆอาจจะตั้งไว้สักสองร้อยจุดนะครับ ตัวนี้ ผู้พัฒนาค่า default ตั้งให้เป็น false ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าต้องให้ผู้ใช้ไปตั้งเองนะครับเพื่อนๆครับ อาจจะตั้งเป็น true นะครับ เอ่อ ที่จริงที่จริง ถ้าเป็นคู่เงินนะครับ ก็ประมาณสองร้อยจุดนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูว่ามันเลื่อนอย่างไรแล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ ผมจะตั้งแค่ยี่สิบจุดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่า เมื่อราคา เอ่อเลื่อนขึ้นไปนะครับ ยี่สิบ จุด auto stop loss ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ ตัวนี้ผมจะตั้งไว้ ยี่สิบ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นการทำงานของ auto trailing แล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะ เทรด buy นะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูดีนะครับ เมื่อเมื่อราคาขยับไป ยี่สิบ จุด อี เอ ตัวนี้ไอ้ระบบ trailing นะครับ จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ เออเมื่อกี้กี่ออเดอร์ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับ ยังเป็น สิบ ออเดอร์อยู่นะครับ ผมกด buy สิบ ออเดอร์ ออเดอร์รัวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดู เอส แอล ให้ดีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เอส แอล ไปแล้วนะครับ ตามไปแล้วนะครับ อันนี้หมายความว่าเพื่อนๆครับ เอ่อผู้พัฒนา ตั้งแค่ ยี่สิบ เองนะครับ ปกติจะยังไม่ทำงานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ควรจะตั้งไว้สัก อย่างน้อย สองร้อย point นะครับ จึงจะมีกำไรครับเพื่อนๆครับ อย่างน้อยสัก สองร้อย point นะครับ จึงให้ เอส แอล เลื่อนนะครับ คล้ายๆว่าเป็น break even นะครับ ไม่ว่าคู่เงินหรือบิตคอยน์เพื่อนๆลองลองไปดูนะครับว่า เพื่อนๆกำหนดกำไรนะครับว่า เอ่อราคาจากราคาเดิม นะครับ ขึ้นไปอีกประมาณเท่าไหร่กี่จุดนะครับ เพื่อนๆจึงจะให้ เอส แอล Auto ทำงานนะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าตั้งน้อยนะครับ จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างอย่าง ยี่สิบ point นี่มันจะ เลื่อนไปแล้วก็จะจะ ชนราคาเลยนะครับ ก็คือยังไม่ได้กำไรเยอะนั่นเองนะครับ ผู้พัฒนากดให้ดูอีกครั้งนะครับ เผื่อเพื่อนๆ จะได้เกิดไอเดียนะครับ ที่จะไปเทรดข่าวนะครับ เอาดูดูอีกรอบนะครับ ผู้พัฒนาตั้ง เอ่อ order นะครับ number of trade ไว้ สิบ นะครับเพื่อนๆครับ เอ่อ ตั้ง auto stop นะครับ auto trailing stop นะครับ เป็น true ยี่สิบ point นะครับ สิบ order นะครับ จริงๆ สองร้อย นะ <laughs> ครับครับ อันนี้เตือนเพื่อนๆไว้ก่อน เดี๋ยวจะ เอ๊ะ เทรดแล้วมันเลื่อนเร็วจังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น สองร้อย นะครับ อลองดูครับ เทรดเอาอะไรครับ เอา buy นะครับ อันนี้เราตั้ง ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ กันนิดเดียวครับ ราคาขยับปุ๊บ ระบบ trailing ก็ทำงานนะครับ ถ้าต่ำลงมาก็ไม่เลื่อนครับ จะหยุดนะครับ เอส แอล ก็จะหยุดนะครับ ต้อง ราคาต้องวิ่งขึ้นไป ยี่สิบ point เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าราคามันลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ point มันจะหยุดนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปเมื่อไหร่ นะครับ ขึ้นขึ้น เอ่อ ดูที่ออเดอร์เรานะครับ ถ้าขึ้นไป ยี่สิบ point เมื่อไหร่ ตัวนี้จะวิ่งตามทันทีนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้คือการเทรดข่าว นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาตั้งไว้ค่า false ไว้นะครับ เพื่อนๆครับ หาก เอ่อ ก็มีสองอย่างนะครับ เพื่อนๆครับ ในกรณีที่เทรดข่าวก็อาจจะตั้ง true นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ manual นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ปิดก็คือกากบาทที่ที่ ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆครับ หมดแล้วนะครับ เอาพูดมาเอาใหม่อีกรอบนะครับ เพื่อนๆครับ ให้เพื่อนเข้าใจ มอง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 เห็นภาพนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพ โอ้ขออภัยครับ อันนี้ยังเป็นออโต้อยู่ คลิกขวาครับ ไปปิด true นะครับ ปิด true เป็น false นะครับ ปิดออเดอร์อ่าเริ่มใหม่นะครับ เพื่อนๆจะ get idea ครับ เป็น อี เอ ตัวเล็กๆ แต่ผมว่า สาย scalping ชอบแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ ออกทีเดียวร้อยหลอด <laughs> ร้อยออเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ อ่านิดนึงนะครับ คราวนี้ buy อีกครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าออเดอร์ไม่ trailing นะครับ อันนี้ไม่ trailing แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราปิดค่า true auto ไว้นะครับ ปิดข้อ true true auto ไว้ คราวนี้ เราจะ เลื่อนเองนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อนๆครับ เลื่อนเองก็กดตรงนี้ นะครับ move เอส แอล นะครับ อ่า move เอส แอล ก็ กดนะครับ มันจะเป็น step นะครับ เราตั้งไว้ ยี่สิบ มันก็เลื่อนทีละ ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนทีละ ยี่สิบ ครับขอไปเลื่อนเลื่อนตาม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เลื่อนตาม เอส แอล นะครับ เอ่อเมื่อเปิดออเดอร์ใหม่นะครับ ตัวที่เลื่อนไปแล้วอยู่ด้านบนนะครับเอาลองกด move คอยดูว่าทั้งสองชุดนี้นะครับ มันจะเลื่อนอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ ตัวแรกนี้เลื่อนไปแล้ว ตัวที่สองจะเลื่อนอย่างไร กดนะครับ เป็นอย่างไรครับ เอส แอล แต่ละชุด ก็จะแยกกันใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ เอส แอล แต่ละชุดก็จะแยกกัน นะครับ ไอ้ไอ้ชุดแรกก็จะไปก่อนในชุดที่สองก็ตามมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่า <laughs> ก็แปลกนะครับผู้เวลา ไม่ได้พูดถึง อี ตัวนี้เลย อ่าโอเคครับเพื่อนๆครับเอาปิดครับปิดทั้งหมดได้กำไรแล้วปิดนะครับ ขยับนิดเดียวก็ปิดแล้วนะครับหากเป็นออโต้ ก็ปิดรวบนะครับอันนี้คือทำกำไร เร็วนะครับเพื่อนๆครับ เอาเราจะใช้ E ตัวนี้อย่างไรนะครับ ก็คือแนะนำเพื่อนๆให้ไป ดูที่เว็บไซต์นะครับเพื่อนๆครับแนะนำเว็บไซต์เลยนะครับ forexfactory dot com นะครับถ้านักเทรดเดอร์รู้จักตัวนี้นะครับ ไปดูช่วงเวลานะครับดูช่วงเวลานะครับ ช่วงส่วนมากจะเป็นประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับก็คือช่วงเย็นๆนะครับ เพื่อนๆก็มา scalping ด้วย อี เอ Trend Dynamic ตัวนี้ได้เลยนะครับ ราคาจะวิ่งรุนแรงในช่วงที่มี กราฟแดงนะครับสีแดงเนี่ยครับ <laughs> ข่าวแรงๆนะครับ เขาเรียก Red News นะครับ Red News แรงๆเนี่ย นะครับกราฟจะมีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้น ในการใช้ อี เอ Dynamic นะครับเข้ามาเทรดนะครับตัวนี้ถือว่าสุดยอดครับเพื่อนๆครับ อำนวยความสะดวกความรวดเร็วนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆดาวน์โหลดได้เลยนะครับได้ปรับแต่งให้แล้วแล้วก็เทมเพลตนะครับ ก็ได้อัปอัปเดตให้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับดูดูคลิปย้อนหลังนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าแต่ละครั้งหากมีคำถามเข้ามา ผู้พัฒนาก็จะทำคลิปอธิบายนะครับเพราะว่า จะได้ตอบข้อสงสัยให้ให้กับ ผู้ที่ใช้ อี เอ Avatar อยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจรายละเอียดก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อี เอ ตัวนี้เป็น อี เอ ใช้ฟรีนะครับ คิดถึงใครก็ส่งให้คนนั้นไปทดสอบด้วยนะครับหากทดสอบแล้วได้ผลประการใดหรือมีข้อแนะนำ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้พัฒนานะครับเพื่อนๆครับ สำหรับท่านที่แนะนำมาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คำแนะนำของท่านบางทีผู้พัฒนาอาจจะมองข้ามไปนะครับแต่ถ้าได้คำแนะนำดีๆนะครับผู้พัฒนาก็ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆสนใจที่จะใช้นะครับแล้วก็สมาชิกที่ใช้อยู่ก็ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ